สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กับเมนูอาหารนะคะที่เป็นตัวแทนจากจังหวัดนะคะของ เอ่อทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะของทั้งทั่วประเทศไทยนะคะโดยที่เมนูต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูอาหารที่กำลังจะหายไปทั้งในส่วนของรสชาตินะคะหรือ เอ่อตัวของเมนูอาหารเนี่ยที่มักไม่ค่อยปรากฏพบให้เห็นนักเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าอาหารเนี่ยของประเทศไทยนะคะเราก็มีความหลากหลายกันเยอะมากนะในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะพบเห็นเมนูอาหารเนี่ยมีทั้งของเดิมนะกับเมนูอาหารที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยอย่างมากมายนะคะบางเมนูอาหารเนี่ยกำลังจะเลือนหายไปซึ่งเมนูอาหารหลายๆเมนูที่จะเลือนหายไปนั้นเนี่ย ถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยก็จะมีคุณประโยชน์อย่างมากไม่ว่าจะเป็นคุณประโยชน์ทางด้านวัฒนธรรมประเพณีหรือในส่วนคุณประโยชน์ทางด้านคุณค่าทางโภชนาการ ดังนั้นค่ะจึงมีการที่จะนำเมนูอาหารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยกลับขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยให้เมนูที่ทรงคุณค่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่เลือนหายไปแล้วก็ให้รุ่นส่งต่อสู่รุ่น แล้วก็แสดงถึงนะคะคุณประโยชน์ของเมนูอาหารของไทยเราให้อย่างเต็มที่นั่นเอง และโดยในวันนี้ก็มีมาฝากสองเมนูโดยเมนูใน ช่วงแรกนะคะก็จะเป็นเมนูจากจังหวัดสกลนครนั่นก็คือแกงหวายแล้วก็เมนูในช่วงที่สองเป็นตัวแทนจากจังหวัดอุดรธานีก็คือข้าวต้มมัดบัวแดงนั่นเองค่ะแค่ฟังชื่อนะคะก็น่าสนใจแล้วคิดว่าหลายๆคนนะคะก็อาจจะยังไม่เคยทานสองเมนูนี้ก็ เป็นเรื่องดีนะคะที่ได้มีโครงการดีๆนำเมนูต่างๆเหล่านี้เนี่ยกลับมาใหม่ดังนั้นเรานะคะในฐานะผู้บริโภคก็ควรที่จะช่วยกันนะคะส่งเสริมสนับสนุนนะคะให้เมนูดีๆเหล่านี้เนี่ยอยู่ต่อแล้วก็อยู่ต่อไปคู่กับจังหวัดนั้นๆนะคะแล้วก็คู่กับประเทศไทยเนี่ยไปนานแสนนานกันเลยทีเดียวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกจากจังหวัดสกลนครจังหวัดสกลนครนะคะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เก่าแก่ที่สุดในภาคอีสานของประเทศไทย มีประวัติศาสตร์มายาวนานนับพันปีนะคะด้วยเหตุนี้สกลนครเนี่ยจึงมีวัฒนธรรมและก็ประเพณีที่หยั่งรากลึกครอบคลุมทั้งพื้นที่เบื้องหลังเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในหลากหลายแง่มุมนะคะก็มีมากมาย แล้วก็ยังมีในเรื่องของความน่าค้นหาของอาหารท้องถิ่น ที่ได้ทำการส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น บางเมนูก็ได้ส่งผ่านมาและได้ส่งต่อ บางเมนูนะคะอาจจะส่งผ่านมาแล้ว แต่อาจจะเกิดการชะงักกลางทาง ไม่เป็นที่นิยมวัตถุดิบหายากหรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อมีโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น เมนูต่างๆเหล่านี้เลยได้กลับมาอีกครั้งค่ะ และเมนูนั้นนะคะที่ได้กลับมานะคะเป็นตัวแทนของจังหวัดเมนูอาหารเชิดชูอาหารถิ่นสำหรับรสชาติที่กำลังจะเลือนหายไปประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือแกงหวายนั่นเองค่ะ เมื่อพูดถึงแกงหวายก็ต้องนึกถึงหวาย หวายก็คือพืชเป็นหวายเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้หวายป่า พบได้ตามป่าละเมาะ แล้วก็ป่าเบญจพรรณทั่วไป ต้นหวายที่เกิดนะคะเขาเกิดจากนกเนี่ยได้ไปกินต้นหวาย แล้วก็มาถ่ายมูลนะคะเมล็ดหวาย ตกลงบนพื้นในป่าที่มีอุณหภูมิพอเหมาะ ที่ต้นหวายเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็งอกเงยขึ้นได้ ดังนั้นถ้าจะหาหาต้นหวายก็ต้องไปหาในป่านะคะดังนั้นก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่หายากแล้วแต่ปัจจุบันนะคุณผู้ฟังเขานิยมนำเมล็ดพันธุ์ของต้นหวายเนี่ยเอามาเพาะมาเลี้ยงในเรือนเพาะชำ เมื่อเป็นต้นอ่อนก็ย้ายลงไปในถุงพลาสติกแล้วก็เอาไปปลูกเป็นหลุมเป็นแถวเพื่อนำมาทำเป็นเชิงพาณิชย์เชิงเศรษฐกิจกันเลยเป็นพืชเศรษฐกิจกันเลยโดยส่วนที่ใช้นะคะเขาจะใช้ยอดอ่อนเนี่ยนำมาทำเป็นแกง แล้วก็ เมื่อนำมาทำเป็นแกงเนี่ยรสชาติก็จะถูกปาก ในกลุ่มของผู้บริโภคเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วถ้าในสมัยปัจจุบันได้มีการนำหวายอ่อนๆมานำมาทำเป็นแกงก็ไม่น่าแปลกใจทำไมแกงหวายเนี่ยจะกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งไม่ได้นั่นเอง เพราะถ้าดูเผินๆแล้วนะคะหน้าตาของแกงหวายเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับแกงหน่อไม้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหน่อของหวายอ่อนที่นำไปปอกเปลือกแล้วก็ต้มเนี่ยนะคะ ก็เขาก็จะมี ลักษณะที่แตกต่างกับหน่อไม้ รสนะคะอาจจะมีในส่วนของรสขม เราก็จะต้องทำการต้มนะคะปอกแล้วก็ไปแช่น้ำก่อนนะคะก็จะช่วยลดความขมลงได้แต่เชื่อกันว่ารสขมของหวายเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติเป็นยาตามธรรมชาติที่ดี ดังนั้นค่ะเวลานำมาทำเป็นแกงหวายเขาจึงคงความขมของหวายเอาไว้เนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และเมื่อมานำมาทำเป็นอาหารอาจจะมีความขมลักษณะเหมือนเวลาเราทานหน่อไม้หรือทานมะระรสขมตามธรรมชาติเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ซึ่งถ้าใครหลายๆคนเนี่ย ได้ลองทานแล้วก็เปิดใจดูว่ารสชาติเหล่านี้เนี่ยมีคุณสมบัติทางยาที่ดีต่อร่างกายนะคะเราก็จะสามารถทานได้โดยไม่ติดขัดอะไรแต่ในสำหรับกลุ่มของเด็กเล็กนะคะอาจจะรู้สึกไวต่อรสชาติขมต่างๆเหล่านี้นะคะเขาก็อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจมากนักนะคะอันนี้ก็ค่อยๆกลับปรับเปลี่ยนรสชาติกันไปตามช่วงวัยก็ได้นะคะแต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่ อยากจะดูแลสุขภาพนะคะหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะที่อยากจะทานอาหารเป็นยาแกงหวายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารที่น่าสนใจเลยค่ะแกงหวายนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าในทาง พื้นที่ของจังหวัดสกลนครเนี่ยเขามีการ ทำเมนู นี้เนี่ยมาช้านานแล้ว แต่เนื่องจากหวายหายากในสมัยก่อนต้องไปหาในป่านะคะแล้วก็มีปริมาณน้อยราคาแพงก็จึงมักจะทำแกงหวายในโอกาสพิเศษในการรับแขกในงานเลี้ยงแล้วก็ความ นิยมในการทานเนี่ยอาจจะอยู่ในกลุ่มของผู้ใหญ่มากกว่าในกลุ่มของวัยรุ่นหรือเด็กเล็กดังนั้นเนี่ยก็เลยจะเป็นเมนูอาหารที่ค่อนข้างจะหาทานได้ยากถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยได้มีโอกาสผ่านไปทางในส่วนของสกลนครนะคะหรือในพื้นที่ไหนนะคะที่เขาได้ทำแกงหวายเนี่ยก็ อย่าพลาดโอกาสที่จะลองลิ้มชิมรสแกงหวายว่าจะมีรสชาติอย่างไร ในส่วนของรสชาติแน่นอนค่ะต้องเจอกับความขมแน่นอนแล้วก็บอกไปแล้วว่าความขม เป็นตัวแทนที่แสดงถึงคุณสมบัติในการเป็นยาตามธรรมชาติที่ดีถ้าเราสามารถที่จะรับรสชาติได้นะคะสามารถที่จะทานได้เราก็จะ enjoy กับแกงหวายแน่นอนค่ะ หรือถ้าใครยังไม่ได้ไปทางแถบพื้นที่นั้นอยากจะลองทำทานเองดูสามารถสั่งหาหวายได้นะคะอันนี้ช่วงนี้เรามีในส่วนของการซื้อออนไลน์นะคะเราอาจจะสั่งหวายในจากสกลนครมาได้เลยนะคะเราเราอยากที่จะลองทำเองก็สามารถที่จะทำได้แม่ครัวหัววิทย์มีสูตรมาฝากกันค่ะส่วนผสมนะคะของการทำแกงหวายเนี่ยเราก็จะใช้หน่อหวายที่ลอกเปลือกหนาๆเนี่ยออกไปแล้วเนื่องจากเปลือกหนาๆรอบนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งเหนียวนะคะส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มของพืชที่มีลักษณะเป็นเหมือนไฟเบอร์ที่มีความเหนียวนะคะที่มันเป็นกลุ่มของเหมือนเอ่อตัวไฟเบอร์นะคะที่เป็นเซลลูโลสเนี่ยจะเยอะร่างกายเราไม่สามารถย่อยได้นะคะเวลาทานเนี่ยอาจจะรู้สึกติดขัดเคี้ยวยากเมื่อนำมาประกอบเป็นอาหารเราก็มักจะนำในส่วนที่เป็น หน่อด้านในที่อ่อนๆนำมาใช้ประกอบอาหารซะมากก็ต้องลอกเอาเปลือกออกก่อนจากนั้นนำไปแช่น้ำนะคะเพื่อลดรสชาติขมออกไปสักส่วนหนึ่งหรือถ้าใคร สามารถทานขมได้นะคะอยากรับคุณค่าทางคุณสมบัติทางยาของหวายนี้เต็มๆก็สามารถที่จะล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาประกอบเป็นอาหารได้เลยก็ได้ค่ะนอกจากนั้นนะคะเราก็จะมีในส่วนของเครื่องแกงนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนู ตะไคร้ใบชะอมนะคะใบแมงลักผักอีตู่ใบย่านางยอดฟักทองรวมไปถึงตัวของผักสะแงะนะคะหรือหอมแย้เห็ดหูหนูบวบแล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มโปรตีนให้กับแกงหวายได้อาจจะใช้เป็นเนื้อไก่หรือเป็นเนื้อปลาหรือซี่โครงหมูก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะวิธีการทำแกงหวายนะคะเขาก็ให้เตรียมในส่วนของหวายหน่อหวายนะคะมาปอกเปลือกให้เหลือแต่หน่อที่เป็นสีขาวจากนั้นก็ล้างให้สะอาดแล้วก็มาหั่นให้เป็นท่อนพอดีคำ แช่น้ำเกลือทิ้งไว้นะคะเพื่อไม่ให้หวายเนี่ยเขาเกิดการเปลี่ยนสีก็จะเกิดการเอ่อเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลที่เราเรียกกันว่าการเกิด browning reaction เพราะว่าเมื่อตัวของหวายเนี่ยเขามาสัมผัสกับออกซิเจนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสีได้ทำให้ดูอาหารเนี่ยไม่น่ารับประทานนั่นเองจากนั้นนะคะนำหวายเนี่ยไปต้มในน้ำเดือดประมาณสิบนาทีเพื่อลดความขม แล้วก็นำน้ำหวายที่ต้มเนี่ยนะคะสามารถที่จะนำไปปรุงอาหารต่อก็ได้หรือว่าจะ ถ้าใครไม่ชอบขมก็ ใช้น้ำในส่วนใหม่มาทำเป็นแกงก็ได้จากนั้นให้นำใบย่านางมาตำผสมกับในส่วนของเมล็ดข้าวเหนียวที่แช่ไว้นะคะนี่เป็นข้าวเบือตำให้พอละเอียดแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปคั้นเอาแต่น้ำพักเอาไว้ จากนั้นก็นำในส่วนของเนื้อไก่นะคะไปใส่ลงในหม้อตั้งไฟ ตามด้วยสมุนไพรต่างๆว่าจะเป็นตะไคร้หั่นเป็นท่อนพริกขี้หนูโขกแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันปรุงรสตามชอบ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของฟักทองแล้วก็พอ ส่วนผสมต่างๆเนี่ยเริ่มเดือดไปบ้างแล้วก็ค่อยใส่หวายลงไปนะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องให้หวายเนี่ยเขาเละมากจนเกินไปใส่ในน้ำใบยะนางที่ผสมกับข้าวเบือเติมลงไป นะคะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะสามารถที่จะปรุงให้เข้ากันเติมแต่งรสได้ก็นิยมเติมนะคะน้ำปลาร้าแล้วก็ผงปรุงรสปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะอยากจะใส่อะไร แล้วนอกจากนี้นะคะขั้นตอนท้ายๆจะเป็นการใส่ผักไม่ว่าจะเป็นบวบ เห็ดหูหนูเห็ดฟางผักชีฝรั่ง ใบชะพลูยอดฟักทองผักอีตู่ใส่แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักครู่นะคะเพื่อให้ผักต่างๆเนี่ยสุก จากนั้นก็ยกหม้อแกงทั้งหมดเนี่ยลงมา ก็จะเป็นอันเสร็จของการทำแกงหวายนะคะเราสามารถจะทำแกงหวายทานได้นะคะกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็สามารถที่จะ ทำทานกันได้นะคะในครอบครัวใน แทบทุกๆวันเลยก็สามารถที่จะทำได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังในส่วนของแกงหวายนะคะเราก็จะเห็นว่าขั้นตอนการทำเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากมากแต่ตัวที่เป็นพิเศษนั่นก็คือหวายอาจจะเป็นในส่วนของวัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนิดนึงนะคะอันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกถ้าใครมีโอกาสได้ลองชิมแกงหวายก็อย่าลืมลองชิมลองทานดูนะคะเมนูที่มีประโยชน์ ดีๆมีคุณค่าทางอาหารอาหารเป็นยาดีๆแบบนี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะปล่อยให้เลือนหายไปนั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะของเมนูแกงหวายที่เป็นตัวแทนจากจังหวัดสกลนครนะคะที่ได้รับการนำกลับมาให้เป็นที่รู้จักกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงปีนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่มาฝากคุณผู้ฟังกันเรายังมีอีกหนึ่งเมนูนะคะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วติดตามช่วงสองของรายการแม่ครัววิทย์บายครูชมบีค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแม่ครัววิทย์บายครูชมบีค่ะในวันนี้นะคะเราก็มีเมนูอาหารนะคะของสองเมนูพื้นถิ่นจากจังหวัดทางภาคอีสานเมนูแรกเราพูดกันไปแล้วนะคะเป็นเรื่องราวของแกงหวายที่เป็นตัวแทนจากจังหวัดสกลนคร อีกหนึ่งเมนูในช่วงที่สองของรายการก็จะเป็นตัวแทนจากจังหวัดอุดรธานี นั่นก็คือข้าวต้มมัดบัวแดงนั่นเองค่ะพูดถึงจังหวัดอุดรธานีนะคะเรามาทำความรู้จักกับจังหวัดนี้ดูก่อนนะคะถือว่าเป็นจังหวัดที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยไปเยือนนะคะเพราะว่ามีความสำคัญนะคะแล้วก็มีสถานที่สำคัญสำคัญเนี่ยที่น่าจะไปเยือนสักครั้งหนึ่งนะคะของคนไทยเราเนี่ยอยู่หลากหลายรวมถึงอาหารนะคะก็มีความหลากหลายแล้วก็รสชาติอร่อยๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยอุดรธานีนะคะเป็นเมืองที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งของประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นดินแดนแห่งอุทยานประวัติศาสตร์อันเป็นมรดกโลกของไทย รวมถึงของโลกเราด้วยเนี่ยนะคะเพราะมีการขุดค้นพบซากโครงกระดูกและก็โบราณวัตถุเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่บ้านเชียงอำเภอหนองหาน การค้นพบถ้ำและก็ภาพเขียนสีต่างๆซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าบนดินแดนเขตจังหวัดอุดรธานีในปัจจุบันเนี่ยเคยมีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคก่อนในรูปแบบของชุมชนเนี่ยกันมาอย่างช้านาน ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะก็พบว่ามีอายุเนี่ยอยู่ในช่วงราวๆ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ปีที่ผ่านมาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งแล้วก็เป็นหลายๆจุดนะคะหลายๆจังหวัดที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะไป เห็นนะคะให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของข้าวของเครื่องใช้นะคะดินแดนที่ถือว่าเป็นอุทยานประวัติศาสตร์อันเป็นมรดกโลกนั่นเองค่ะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟัง ถ้าเราพูดถึงในส่วนของประวัติศาสตร์ประเพณีที่ดีงาม อุดรธานีก็ไม่เป็นรองใคร อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่เป็นรองใครเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเรื่องของอาหาร อาหารที่อุดรธานีเนี่ยมีอาหารที่ขึ้นชื่อเยอะแยะนะคะ แต่ว่าก็เป็นอาหารที่ยังได้รับความนิยมอยู่จนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นแหนมเนือง ข้าวเปียก ไข่กระทะ ลาบนัว ซึ่งอาหารอีสานสุดแซ่บต่างๆหลายๆเมนูเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมอยู่ แต่ถึงกระนั้นนะคะ ยังมีอีกหลายๆเมนูเช่นเดียวกันที่กำลังจะเลือนหายไป โครงการดีๆเหล่านี้แหละนะคะสำหรับหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นเนี่ยตอนรสชาติที่หายไปหรือ The Lost Taste เนี่ยก็เลยได้คัดเลือกนะคะหนึ่งเมนูให้กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งหนึ่งในยุคสมัยนี้ และเมนูที่ได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดอุดรธานีให้กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือข้าวต้มมัดกลีบบัวแดงนั่นเองค่ะในส่วนของ ข้าวต้มมัดพูดชื่อถึงวันนี้เราพูดตัวแทนของจังหวัดอุดรธานีเนี่ยก็คือข้าวต้มมัดบัวแดง พูดถึงข้าวต้มมัดคนก็จะนึกอีกชื่อหนึ่งก็คือข้าวต้มผัด ถือว่าเป็นขนมพื้นบ้านชนิดหนึ่งนะคะที่คนไทยทุกคนรู้จักกันดี แล้วก็เป็นหนึ่งในเมนูของหลายๆคนนะคะนอกจากจะเป็นขนมทานเล่น เราก็จะเห็นว่าหลังวันออกพรรษานะอย่างที่ผ่านมาในหนึ่งวัน จะมีการตักบาตรเทโว ข้าวต้มมัดก็จัดเป็นเครื่องไทยทานถวายพระสงฆ์อีกด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่มีประวัติความเป็นมาเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นเมนูอาหารเป็นเมนูขนมมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับเมนูข้าวต้มมัดกลีบบัวแดงจากจังหวัดอุดรธานีเนี่ยก็จะเป็นข้าวต้มมัดสูตรอีสานแท้ๆนะคะมีการใช้ข้าวเหนียวผสมมะพร้าวน้ำตาล แล้วก็ใช้ถั่ว รวมไปถึงเผือกที่นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆผสมให้เข้ากันนำไปห่ออาจจะใส่กล้วยแล้วก็มีการผสมของเอ่อดอกบัวแดงลงไปก็จะนำมาทำเป็นข้าวต้มมัดกลีบบัวแดงกลีบบัวแดงนะคุณผู้ฟังต้องบอกว่าแม้ว่าจะไม่มีรสชาติหรือให้กลิ่นที่ไม่ได้รุนแรงมากนักแต่สรรพคุณทางยาเนี่ยมีมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยบำรุงสมองช่วยต้านอนุมูลอิสระแอนตี้ออกซิแดนต์นะช่วยต้านการอักเสบช่วยฟื้นฟูความจำลดในส่วนของฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนทางด้านความเครียดแล้วก็เป็นในส่วนของยาอายุวัฒนะ เราก็จะเห็นว่ากลีบบัวแดงนะคะจะช่วยในเรื่องของเอ่ คุณประโยชน์ทางด้านสมองนะจะเป็นส่วนใหญ่นะอันนี้ก็เป็นคุณลักษณะที่ดีนะคะของอาหารที่ควรจะมีให้เรารับประทานในแต่ละมื้อนั่นเองค่ะ วิธีการทำแม่ครัววิทย์ก็มีมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะวัตถุดิบมีอะไรขาดไม่ได้เลยก็คือต้องเป็นกลีบบัวแดงแล้วก็มีในส่วนของข้าวกล้วยเผือกถั่วมะพร้าวอ่อนแล้วก็อาจจะมีการปรุงรสด้วยเกลือหรือน้ำตาลก็สามารถที่จะปรุงรสได้ตามใจชอบวิธีทำค่ะทำเหมือนข้าวต้มมัดก็จะนำข้าวนะคะเอามาผสมกับน้ำดอกบัวแดงนะอยากให้ข้าวต้มมัดเนี่ยออกสีแดงๆนะคะไม่ได้ออกมาสีเขียวๆเหมือนเวลาเราห่อห่อห่อใบตองใช่ไหมคะสีของข้าวต้มมัดเราจะออกเขียวๆขาวๆถ้าเราอยากจะให้สีข้าวต้มมัดออกเป็นสีแดงเราก็จะนำดอกบัวแดงส่วนหนึ่งเนี่ยไปคั้นเอาน้ำแล้วก็นำมาผสมกับข้าวแล้วก็เอามาผสมลงเข้าด้วยกันใส่ลงในหม้อ ใส่ถั่วลิสงเติมมะพร้าวอ่อนเติมเกลือน้ำตาลคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยนำไปห่อ ในครั้งนี้นะคะสามารถที่จะห่อโดยใช้ใบบัวได้ก็ใบบัวที่ ได้มาจากการ หาบัวแดงนั่นแหละนะคะสามารถที่จะเอามาใช้ได้ทั้งส่วนเลย ใส่ส่วนผสมลงไปแล้วก็ห่อ ห่อก็ให้ห่อเป็นชิ้นเวลาเราจะทำข้าวต้มมัดก็จะเห็นว่าเขานำมาประกบกันสามารถที่จะเอาแต่ละข้างเนี่ยมาประกบกันของข้าวต้มมัดก็ได้หรือจะนึ่งโดยแบบใช้แต่ละข้างก็สามารถที่จะทำได้ช่วยลด ระยะเวลาในการทำให้สุกก็จะยิ่งทำให้ข้าวต้มมัดเนี่ยมีความสุกได้ทั่วถึงดียิ่งขึ้นนั่นเอง เพียงเท่านี้นะคะเมื่อเรานำส่วนประกอบต่างๆนำไปนึ่งก็จะได้ข้าวต้มมัดดอกบัวแดงออกมาพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากวัตถุดิบไม่ยุ่งยากแต่การทำออกมาให้อร่อยให้น่าทานเนี่ยอาจจะต้องใช้ความชำนาญนะคะแล้วก็ต้องลองผิดลองถูกกันเลยทีเดียวก็ถ้าใครอยากทานต้นฉบับ original นะคะผ่านไปทางจังหวัดอุดรธานีก็นอกเหนือจากทานแหนมเนืองกันแล้วนะคะก็อย่าลืมทานข้าวต้มมัดกลีบบัวแดงลองดูหรือถ้าใครนะคะยังไม่ได้ผ่านไปก็ลองทำดูนะคะตามขั้นตอนที่แม่ครัววิทย์นำมาฝากคุณผู้ฟังกันคิดว่าน่าจะทำออกมานะคะแล้วก็มี รสชาติที่ไม่แพ้กับไปทานที่จังหวัดอุดรธานีแน่นอนค่ะก็ต้อง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะที่ มีให้แม่ครัววิทย์ได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้นะคะจาก Wikipedia นะคะแล้วก็จาก เว็บเกษตรตำบลนะเว็บไกด์มิชลิน ดอท คอม ที เอช เว็บอุดรซิตี้ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ที่มีเรื่องราวดีๆนะคะข้อมูลดีๆนะคะให้แม่ครัววิทย์ได้รวบรวมมาฝากกันในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฝากคุณผู้ฟังติดตามกันได้ส่วนสัปดาห์นี้ก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่เวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ